ค่ะ เรามาเริ่มดูบทที่ 1 เรื่องระบบสารสนเทศและการจัดการในโลกยุคดิจิทัล Information System and Managing in the Digital World อ้างอิงจากหนังสือระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการของโอภาส เอี่ยมศิริ ปี 2060 จากสำนักงาน C1 Education วัตถุประสงค์ตระหนักถึงความสำคัญของระบบสารสนเทศในปัจจุบัน อธิบายแนวโน้มเทคโนโลยีในประเด็นต่างๆ เรียนรู้บทบาทพื้นฐานและแนวโน้มของระบบสารสนเทศทางธุรกิจ นำเสนอการนำระบบสารสนเทศไปประยุกต์ใช้กับกระบวนการทางธุรกิจ สามารถนำระบบสารสนเทศชนิดต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ ตำแหน่งต่างๆ ในงานระบบสารสนเทศ หัวข้อที่เรียนก็จะมีระบบสารสนเทศในปัจจุบัน แนวโน้มของเทคโนโลยีสารสนเทศ วิวัฒนาการของโลกาภิวัตน์ ระบบสารสนเทศและเทคโนโลยีสารสนเทศ ข้อมูลและสารสนเทศ องค์ประกอบของระบบสารสนเทศที่ใช้คอมพิวเตอร์ แนวคิดของนวัตกรรมและระบบสารสนเทศ บทบาทพื้นฐานของระบบสารสนเทศทางธุรกิจ แนวโน้มในระบบสารสนเทศ กระบวนการทางธุรกิจและระบบสารสนเทศ ชนิดของระบบสารสนเทศ ตำแหน่งงานในส่วนงานระบบสารสนเทศ เรามาดูระบบสารสนเทศในปัจจุบัน ทุกวันนี้คอมพิวเตอร์ได้กลายเป็นส่วนประกอบหลักของระบบสารสนเทศ มนุษย์ในยุคปัจจุบันล้วนดำรงชีพโดยมีคอมพิวเตอร์เกี่ยวข้องอยู่เสมอ การประมวลผลทางคอมพิวเตอร์จะทำงานอยู่รอบๆตัวเรา แม้ว่าคุณจะเห็นพวกเขาหรือไม่ก็ตาม ตัวอย่างเช่น บริษัท เฟดเด็กซ์ และ UPS ได้ใช้ระบบสารสนเทศในการติดตามการเดินทางของรถบรรทุก และติดตามความเคลื่อนไหวของบรรจุภัณฑ์ ทำให้ลูกค้าสามารถตรวจสอบบรรจุภัณฑ์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ว่า ณ ขณะนี้บรรจุภัณฑ์ของตนได้ขนย้ายอยู่ ณ สถานที่ใดแล้ว ร้านค้าปลีกยักษ์ใหญ่อย่างวอลมาร์ทที่ใช้ระบบสารสนเทศดำเนินการในทุกๆด้าน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพห่วงโซ่อุปทาน เพื่อนำไปสู่การบันทึกการซื้อ การวิเคราะห์รสนิยม และความต้องการของลูกค้า เมืองหลวงที่ใช้ระบบสารสนเทศในการควบคุมระบบจราจร เพื่อให้การเดินทางตามท้องถนนที่เต็มไปด้วยรถยนต์ ให้สามารถขับเคลื่อนได้อย่างคล่องตัว รถยนต์มีการนำระบบคอมพิวเตอร์มาใช้เพื่อควบคุมการจุดระเบิดเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ การควบคุมการทำงานของถุงลมนิรภัย และระบบช่วยจอด ในมหาวิทยาลัย นักศึกษาสามารถลงทะเบียนออนไลน์ มีการใช้อีเมลและสื่อสังคมออนไลน์ อย่างเช่น Twitter หรือ Facebook เพื่อสื่อสารกันระหว่างเพื่อนร่วมชั้นเรียนและอาจารย์ผู้สอน การเข้าถึงอีบุ๊กในห้องสมุด แม้กระทั่งการส่งการบ้านแบบออนไลน์ สำนักงานที่ทำงาน คุณสามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการติดต่อสื่อสารผ่านอีเมล และงานอื่นๆ ค่าจ้างของคุณที่ได้รับในแต่ละเดือน อาจถูกจัดทำโดยคอมพิวเตอร์และฝากเข้าบัญชีเงินเดือนของคุณโดยอัตโนมัติ แม้กระทั่งยามว่าง คุณอาจท่องสื่อสังคมออนไลน์อย่างเฟซบุ๊กจากโทรศัพท์ของคุณ เพื่อติดต่อไปยังเพื่อนและครอบครัวของคุณ การชมวิดีโอบน YouTube การอัปโหลดรูปภาพ และการช้อปปิ้งออนไลน์ ซึ่งแต่ละปีคุณจะพบเห็นความเปลี่ยนแปลงในเทคโนโลยีสารสนเทศมากขึ้น และเทคโนโลยีนี้เองจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพื้นฐานชีวิตของคุณ ที่จะพาคุณไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคมการเรียนรู้ และชีวิตการทำงานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา คอมพิวเตอร์มีประสิทธิภาพสูงมากขึ้น แต่มีราคาถูกลง และการใช้งานก็ง่าย สิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อธุรกิจโดยตรง คุณลองหยุดคิดสักครู่หนึ่ง แล้วคิดง่ายๆว่า ทำไมเทคโนโลยีสารสนเทศจึงเป็นสิ่งสำคัญ การเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันระดับโลก ได้บีบบังคับให้บริษัทต่างๆ ต้องหาวิธีการจัดการที่ดีกว่าและเสียค่าใช้จ่ายไม่มาก สำหรับคำตอบของบริษัททั้งหลายเหล่านี้ก็คือ จะยังคงใช้ระบบสารสนเทศในการจัดการกับสิ่งต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้น เร็วขึ้น และราคาถูก มีความพยายามในการบูรณาการระบบงานของพวกเขาเข้ากับเครือข่ายการสื่อสารโทรคมนาคมที่เชื่อมโยงกันถึงทั่วโลก เพื่อเข้าถึงแหล่งตลาดใหม่ รวมถึงการจ้างงานคนเก่งจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในประเทศที่มีค่าแรงต่ำกว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ย่อมมีความชัดเจนแล้วว่าเราอาศัยอยู่ในโลกดิจิทัล โดยเฉพาะการแพร่กระจายของปัจจัยรูปแบบใหม่ เช่น สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต ที่มิใช่เครื่อง PC จนมีบางคนได้กล่าวไว้ว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคของ Post-PC Era กล่าวคือสถิติของการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของผู้คนทุกวันนี้ ส่วนใหญ่เป็นการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตแบบไร้สายด้วยอุปกรณ์มือถืออย่างสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต ซึ่งจะมีจำนวนมากกว่าการเข้าถึงเครื่อง PC แล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าบริษัทระดับโลกหลายๆแห่งด้วยกันได้พยายามทำตลาดเพื่อรองรับผู้บริโภคกลุ่มนี้ที่นับวันจะมีการเพิ่มขึ้นผ่านการพัฒนาแอปที่เป็นซอฟต์แวร์ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อติดตั้งใช้งานบนอุปกรณ์มือถือ เพื่อเข้าถึงสินค้าและบริการของตนที่ผ่านการนำเสนอบนแอปดังกล่าว การมาของ Post PC Era ไม่ได้หมายความว่าเครื่อง PC และโน้ตบุ๊กจะหายไปแต่อย่างใด แต่จะเป็นการนำไปสู่ปัจจัยของอุปกรณ์รูปแบบใหม่ ที่ทำงานควบคู่กันระหว่างปัจจัยเก่ากับใหม่ได้อย่างลงตัว และการพัฒนาต่อไปในอนาคต เราก็คงจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงโฉมของคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ที่น่าสนใจไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์แบบสวมใส่ ที่มาในรูปของนาฬิกา สายรัดข้อมือ และแว่นตา อุปกรณ์เสริมเสมือนจริง และคอมพิวเตอร์แบบ Surface การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีก่อให้เกิดแนวทางในการทำงานในรูปแบบใหม่ และการเข้าสังคม กล่าวคือการทำงานรูปแบบเดิมๆ ที่ผู้คนนั่งทำงานโดยผูกติดกับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ตั้งอยู่กับที่ ก็จะกลายเป็นพวกเขาเหล่านั้นสามารถทำงานได้เกือบจะทุกที่ที่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ประกอบกับคอมพิวเตอร์มิใช่แค่การนำไปใช้กับงานที่มุ่งเน้นการประมวลผลแบบอัตโนมัติเพียงอย่างเดียว แต่จะรวมไปถึงกิจกรรมทางสังคมและกิจกรรมในวันสบายๆ แบบไม่เป็นทางการ ทั้งนี้อุปกรณ์อย่างสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตจะถูกผนวกเข้ากับเครือข่ายบรอดแบนด์ ทำให้คุณสามารถเชื่อมต่อออนไลน์เพื่อหาประสบการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเวลาใดได้ทันทีผ่านเทคโนโลยีคลาวด์